โอ้ยไบรอันน่ารักจริงๆเลยอ่ะเขาอยากไปเดทพรุ่งนี้เหรอ Yes โซเฟีย อะไร ฉันจะไปเดทกับไบรอัน ใช่ ฉันจะไป ไม่ เธอไม่เชื่อฉันเหรอ เธอกำลังพูดถึงอะไรน่ะ โอ้ไม่ นี่มันสิวเม็ดใหญ่มาก เสียใจด้วยนะเพื่อนสาว เธอยังสวยนะ ไม่ต้องกังวล เฮ้ย หวังว่าฉันจะช่วยอะไรได้นะ แต่ฉันอาจจะช่วยได้จริงๆ ลองใช้กระเทียมนี่สิ อะไรนะ เอาไปทาที่สิวสิ มันจะช่วยลดอาการอักเสบ ตอนเช้ามันจะดีขึ้น เอ้ยนอนเต็มอิ่มเลย ฉันว่ามันยุบแล้วอ่ะ โซเฟีย อ่า ดูสิ ใครตื่นมาหน้าใสไร้สิว ว้าว ทริคง่ายๆแต่ได้ผล รีบไปเตรียมตัวเถอะ เรียกฉันว่ามือปราบสิวนะ จะมีอะไรดีกว่าการได้ใช้เวลาในช่วงหน้าร้อนที่ข้างสระน้ำอีก เกือบลืมทานี่ไปเลย แค่แตะเบาๆเท่านั้น ผิวฉันก็ส่องประกายกลางแสงแดดแล้ว สาวๆคนไหนบ้างล่ะจะไม่อยากเปล่งประกาย เย่ ไปที่ไหนฉันต้องมีเจ้านี่ติดตัวเสมอ เฮ้ยแดดดีสุดๆไปเลยว่าไหม โหว่าไงเจ้าคนสวย เลิกเล่นบอลก็ยังได้เลยนะ เออขอโทษนะ เธอบังแดดฉันไปหมดละ โอ้ยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมที่เธอหยุดเล่น หวัดดี สาวสวยอยู่ตรงนี้อีกคน ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย นี่ฉันหายตัวได้แล้วเหรอ ทำไมไม่มีใครพูดกับฉันเลย อ๋อเดี๋ยวฉันจะบอกให้ว่าต้องทำไง อันดับแรกเธอต้องเตรียม baby oil ก่อน และ bronzer ขูด bronzer ออกมาด้วยไม้ไอศครีม แล้วใส่ลงไปในขวด baby oil เห็นไหมมันค่อยๆร่วงลงไปแล้ว ต่อไปนำ glitter แต่งหน้ามา และเทลงไปผสมในขวด แค่นี้ก็ได้ครีมประกายที่เราต้องการแล้ว ปิดฝาให้แน่นสนิทดี แล้วก็ถึงเวลาเขย่าให้ทุกอย่างเข้ากัน สวยเลิศไปเลยใช่ไหมล่ะ หยดแล้วทาบางๆ แล้วตัวจะเป็นประกายราวกับแสงแดดเลยล่ะ อ้า ขอบคุณที่บอกนะ เครื่องดื่มได้แล้วลิลลี่ นั่นใครอ่ะ เธอเป็นสาวสวยที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลย ได้ผลมันมีเวทมนต์จริงด้วย ถ้ามีใครถามหา บอกว่าฉันนอนอาบแดดที่สระว่ายน้ำตลอดบ่ายละ อะไรนะ ทากันแดดด้วย ขอบคุณนะเบตตี้แต่ผิวฉันไม่ไหม้หรอกจ้ะ ฉันจะนอนตากแอร์อยู่นี่แหละขอบใจมากนะ ข้างนอกนั้นร้อนมากเลย แต่สระว่ายน้ำเนี่ยเยี่ยมมาก ฉันคันหน้าจัง โหย หน้าฉันตกกระตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แค่นี้เรื่องเล็กนะ ไม่ต้องห่วงฉันช่วยเอง บางคนก็ชอบหน้าตกกระนะ เธอเองก็สร้างกระขึ้นมาได้เหมือนกัน ดูเหมือนจริงมากเลยใช่ไหม แค่นี้หน้าฉันก็มีกระแล้ว ฉันดูเป็นไงอะ ตกกระเหมือนหน้าฉันเป๊ะ เธอทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นมากเลย เอ้ยดูเหมือนฉันมาถึงห้องก่อนเวลานะ ทำให้ฉันมีเวลาจัดการของให้เรียบร้อย ว้าวนั่นแสงกระพริบอะไรอ่ะ ฮะใครจะไปรู้อ้า โอ้ไม่นะสัตว์ประหลาดผีมันมาหาฉันแล้วไปให้พ้นเจ้าปีศาจโอ้ยอะไรกันเนี่ยเมดิสัน นี่ฉันเองไม่เห็นต้องตีหัวกันก็ได้นี่นา โอ้ค่อยยังชั่ว ขอโทษนะที่ฉันตีเธอแต่ฉันหมายถึงเธอดูแย่มากเลยนะวันเนี้ย ฉันนอนไม่ค่อยหลับอยู่ดึกเพราะว่าดูหนังสยองขวัญนะสิ อ่าฉันก็ว่านี่แหละเหตุผล โอ้ยผมฉันจะทำฉันเป็นบ้าแล้วเนี่ยทำไมชอบมาปรกหน้าอยู่เรื่อย โอเคฉันว่าฉันจัดการได้นะ สาที่ไหน โอ้ยฉันต้องเสียเวลาทั้งวันกับเรื่องนี้แน่เลย โห ผมเธอดูยุ่งเหยิงมากเลยอะ เดี๋ยวฉันว่าฉันมีอะไรที่พอช่วยได้นะเฮ้ยฉันมีไอเดียแก้ปัญหาผมของเธอแล้วล่ะ ฉันต้องใช้ดินสอแท่งนี้เพื่อเอาผมออกจากหน้าเธอ ขั้นแรกเอาดินสอมา และสอดมันผ่านผมที่แบ่งไว้ จากนั้นก็เริ่มบิดมันขึ้นลงไปเรื่อยๆ อย่าลืมดูให้ดีว่าดึงผมเพิ่มขึ้นในแต่ละครั้งที่บิดด้วย พอทำไปถึงหลังหูแล้วหยุดไว้ตรงนั้น แล้วดึงดินสอออกและใช้กิ๊บติดเข้าไป ทำซ้ำเหมือนเดิมอีกข้าง ขึ้นลงเหมือนกับด้านที่ผ่านมา เราติดกิ๊บดำหรือกิ๊บอื่นๆ เพื่อยึดผมไว้กับที่ ตอนนี้ผมเพื่อนๆก็จะไม่โปรกหน้าแล้วล่ะ ดูน่ารักเหมือนกันนะ บิดผมไปมาแบบเนี้ย ว้าว ผมฉันดึงไปข้างหลังแล้วดูดีมากเลย ขอบคุณนะเมดิสัน ยินดีจ้ะ แต่เธอต้องมีตัวช่วยเรื่องขอบตาหมีแพนด้าด้วยนะ อ้ายรู้สึกสดชื่นจัง โอ้จริงสิ ฉันม้วนผมไว้นี่นา คลายผมออกแล้วมาดูกันดีกว่า ขอให้ดีเหมือนตอนที่ม้วนไว้นะ หวังว่าจะออกมาสวย นั่นเป็นผมช่อแรกที่คลายออก แล้วก็ช่องที่สอง เออ ผมฉันต้องเป็นลอนสวยแน่ๆ โอ้อะไรเนี่ย ทำไมตรงแบบเนี้ย เหมือนเดิมเลย ผมฉันควรจะม้วนเป็นลอนสวยสิ ไม่แฟร์เลยอะ ฉันอยากมีผมเป็นลอนสวยๆ มีอะไรเกิดอะไรขึ้น ทำไมหรอ ผมฉันไม่เป็นลอนนะสิ จริงเหรอ เนี่ยนะที่เธอร้องไห้ นี่ ขอเวลาฉันแป๊บหนึ่งนะ เราทำผมของเธอโดยใช้เครื่องรีดผมได้นะ เอ่อ ผมมันจะตรงแทนที่จะเป็นลอนนะสิ เธอคิดว่าผมฉันเป็นลอนแบบนี้ได้ไงล่ะ เออโอเค ฉันว่าฉันเข้าใจละ โอเค ฉันจะแบ่งผมเธอเป็นช่อ แล้วก็บิดมัน บิดจนสุดปลายของผมทุกช่อให้แน่นๆเลย และตอนนี้ได้เวลาใช้เครื่องรีดผมแล้ว ฉันจะใช้ความร้อนกับช่อผมที่บิดแบบนี้ แล้วช่อผมที่บิดก็จะกลายเป็นลอนตอนที่ปล่อยออกมา ง่ายจะตาย อาจจะดีกว่าใช้แกนม้วนผมอีก เด้งดึงเลย ฉันชอบจัง นี่เธอฟังอยู่หรือเปล่า อ๋อ เออ ใช่ใช่ฉันฟังอยู่ ได้เวลาเตรียมตัวไปโรงเรียนแล้วนะ ยายเพียน ผมฉันสวยมากเลยตอนเนี้ย
โอ้ยนั่นยีนที่ฉันอยากได้นี่นะ นั่นไง เอ่อ ไม่มีตัวไหนดูดีเลย นี่ต่างหากที่ฉันพูดถึง ลดราคาทุกอย่าง ใช่ ดูเหมือนตัวนี้ก็เข้าท่าอยู่นะ ไปลองเพื่อความชัวร์ดีกว่า เอาชุดไหนดีนะ นี่ตัวหนึ่ง และนี่อีกตัวหนึ่งด้วย เจ๊นายเสร็จยัง ฉันจะใช้ห้องลองบ้าง ดูยีนนี่สิ ความยาวกำลังดีใส่ได้พอดีเลย เหมือนทำมาสำหรับฉันเลยแหละ อืม ก็ดีนะเจ๊ก ฉันจะลองบ้าง ว้าว เธอหงุดหงิดเลยแฮะ เป็นอะไรของเธอ แต่ยีนนี่ดูดีจริงๆนะ ถึงตาฉันลองบ้างล่ะ เออ ดูความยาวของมันสิ ฉันต้องพับขึ้นนะถึงจะพอดี ไม่อยากพับแบบนี้นี่ โอ้ย ลองอีกตัวแล้วกัน โอ้ย ตัวนี้เล็กไปไหมเนี่ย ยังดึงขึ้นไม่สุดเลย ไม่เข้าท่าเลยจริงๆแล้วแบบนี้จะติดกระดุมยังไงอะ ทำไมอะไรๆยากไปซะหมดเลย <gasps> ตัวนี้แย่ที่สุด ใส่ตัวฉันสองคนลงไปในนี้ได้เลยเนี่ย ไม่มีทาง นี่ควรจะต้องเป็นไซส์เดียวกับตัวอื่นสิ ฉันเอาตัวเองเข้าไปในนี้ได้เลย กางเป็นเต็นท์ก็ยังได้ ฉันเกลียดการซื้อกางเกงยีน โอเค ยังมีอีกตัวที่ต้องลอง ฉันว่าเรามีตัวที่จะซื้อแล้ว มันดูพอดีกว่าตัวอื่น โอเค อย่ากรี๊ดนะ แค่ติดมัน เร็วสิ ติดเร็ว โอ้ยฉันทำได้ โอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ล้อฉันเล่นใช่ไหมเนี่ยกำลังจะตกลงมาในหนึ่ง สอง สาม โอ้ย อะไรโดนหัวฉันเนี่ย อ๋อ ฉันชอบขนมนี่จัง ทั้งเค็มแล้วก็อร่อย ฉันกินแค่ผักกาดหอมเองนะ เยี่ยม ป๊อปคอร์น แค่ใส่ๆเข้าไปในปากก็พอ ตบท้ายด้วยอะไรหวานๆอย่างน้ำอัดลม แต่ฉันก็ชอบน้ำอัดลมนะ ทีนี้ก็ถึงตาพิซซ่า อาหารที่ดีที่สุดในโลก เอ่อ เอาพิซซ่าหน่อยไหม ไม่ล่ะ ขอบใจ ฉันกำลังลดน้ำหนักอยู่ ฉันก็กินอาหารขยะตลอดไม่เห็นมีผลอะไรนะ ลูกอม มันฝรั่งทอด ใช่ มันฝรั่งทอดเยอะๆ พิซซ่าด้วย เธอเคยกินตอนอยู่บนเตียงไหม มันดีมากๆ เจ๋งเลย ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะ เห็นไหมเคส ไม่อยากกินแน่หรอ แค่คำเดียว ก็ได้ แค่นี้เดียวพอนะ แค่คำเล็กๆคงไม่เป็นไรมั้ง อ๋อ สุดๆไปเลย เดี๋ยวนะ เหมือนมีอะไรบางอย่าง อ้า นะฉัน ฉันไม่ควรกินพิซซ่านั่นเลย ฉันทำไดเอทพัง ฉันยังไม่เข้าใจเลยว่ามันเป็นไปได้ไงอะ